วันนี้เอา มาด้วยมีเต็มเพลงนะจ๊ะ ดวงจันทร์ไม่เห็นนะแม่ ไหน อ๋อ นี่ขนาดใส่แว่น อะไรนะแม่ ไฟไหม้แล้วเฮ้ยไฟไหม้ยังไง เดี๋ยวครับ รักน้องพร โอ้ ละนะ น้องพร แต่ พรอ้าวผิดท่อน พรจ้าพรคืนนี้ขอนอนบ้านพรด้วยได้ไหม มีคนได้ด้วยแม้ไม่มีไตร่ตรองเลยสักนิด ดวงจันทร์ไม่มี ไม่มีได้ไงอ่ะ ใช่แม่แต่ผมทรงใหม่ หล่อมากครับ ฮะอ๋อสวยมากครับแม่ มหันตภัยเดี๋ยวเมื่อกี้หนูยังดวงจันทร์หนูยังไม่มี ดวงจันทร์ไม่มี3 เวที น้ำท่วมหลังเป็ดผมไม่ค่อยชอบนักร้องครับ แม่ โอ้ยแม่พูดเหมือนจริงจัง อะไรบ้างนะครับเมื่อกี้ ดวงจันทร์ไม่มี เดือนโด หมู่ดาวสกาวสวยเด่น ลมเอ๋ยลมเย็น แผ่วมาไม้ป่าสวาย นกขาวเคียงคู่ขันคู่เห็นอยู่รำไร สวรรค์โสพันมั่นหมายไม่ไกลไปจากความจำ อันนี้จะขอป่ะเนี่ยจะไม่ให้ผู้หญิงป่ะ อ๋อแม่โอเค ถ้าอยากได้ก็บอก อะไรนะ มาอะไรนะ อยากตามไปบ้านไกลนะ ฮะ ไกลก็ไป สวยอย่างนี้ต้องตามไปบ้านสวยอย่างนี้ต้องตามไปบ้านคาถาด้วยคาถาด้วย อกตื่นตื่นยืนใจลอย โอ้ยอีกเยอะเลย อกตื่นตื่นยืนใจลอยฉันมือกลุ่มซอย ห้อยคอแขวนพ่อคุณแผน นะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณีทายินียะเอ็นดูนะโมพุทธายะ หลายคนที่เป็นวัยรุ่นไม่เคยฟังเพลงนี้นึกว่าผมมาสวดอะไรอยู่ นะผมมาเทศนาอะไรอยู่ กอดฉันให้นานๆได้ไหม เป็นสิ่ง สุดท้ายเพื่ออำลา ไม่รั้งเธอไว้นานหรอกนะ แค่ทำเป็นรัก ก่อนจากกันไป จะไม่ร้องไห้ฉันขอสัญญา ตอบไปหอมแก้มแม่ปลอบใจหน่อย ฮะ ไม่เป็นไรแม่บอกไม่ต้องลูก แหมนี่ลุกจริงด้วยเพลงเร็วเพลงสุดท้ายเพราะเพลงนี้ผมเอา